สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแอร์ก็จะมา Review นะคะลิปสติกนะคะสีสันสดใสน่ารักนั่นเองนะคะซึ่งถือว่าเป็นมหกรรมแห่งลิปสติกเลยก็ว่าได้นะลิปสติกที่แอร์ได้มานะคะในวันนี้ก็คือตัวนี้นั่นเอง ลิปตัวนี้นะคะเป็นของ Cathy Doll นั่นเองนะคะ Floral Lip Pigment นะคะทากันให้ลืมโลกไปเลยนะคะให้ปากหลุดไปเลยทีเดียวนะคะซึ่งสีเขาเนี่ยจะชัดมากเลยนะคะใน pigment แล้วก็เนื้อสีเขาจะค่อนข้างแบบว่าแน่นแล้วก็เราได้มาเนี่ย อีครบทุกสีเลยนะคะก็เลยวันนี้จะมาสวอชนะคะมาทาให้ดูนะคะรวมทั้งถึง ผสมสีใหม่เองด้วยนะคะมาเล่นกันให้สนุกเลยละกันเนาะ
หลังจากดูสีที่สวอชที่แขนเสร็จแล้วนะคะ เราก็ลองไป test กับปากเราดูเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลย
ค่ะต่อไปนะแอร์ก็จะลองผสมสีเล่นให้ดูแล้วกันเนาะว่ามันจะได้เป็นสีอะไรบ้างนะคะแอร์เอาตัวเบอร์4นะคะสี Lilac Blossom นะคะสีม่วงนะคะกับ เบอร์5นะสี Pastel Marigold นั่นเองนะคะก็คือสีเหลืองเนี่ยนะคะมาผสมกันดูซิว่าจะได้ออกเป็นสีอะไร เดี๋ยวลองทากันนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะก็จะได้สีออกมาประมาณแบบว่าสีไข่ไข่สีแบบ ธรรมชาติกบสีปากอะไรประมาณนี้เนาะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูแล้วกันนะคะ ค่ะต่อไปนะคะแอร์จะมาไล่เฉดสีให้ดูกันเนาะโดยแอร์จะเลือกใช้2สีนี้ ฝั่งนี้นะคะจะเป็นสี Camellia Kiss นะคะเป็นเบอร์1นะคะแล้วก็อีกเบอร์นึงคือเบอร์7นะคะเป็น Sexy Rosy นะคะโดยแอร์จะเอาเบอร์1นะคะ ทาก่อนเลยแล้วกันเนาะ เสร็จแล้วนะคะก็จะใช้นะคะสีเบอร์7เนาะ เสร็จแล้วให้ใช้นิ้วมือของเรานะคะแตะๆ ก็จะได้นะคะ สีที่ไล่เฉดสีกันแบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นสีที่ชอบมากแล้วก็ใช้ทาไป มหาลัยบ่อยๆนะคะ จากที่ดูจากทาสีเนี่ยไปเรียบร้อยแล้วคำว่าทาสีนะคะ ทาลิปสติกนะคะ ที่ปากกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ถามแอร์นะคะ แอร์ก็ชอบนะคะ เพราะว่า pigment เขาแบบว่าแน่นดีนะคะ คือสีเขาเนี่ยสามารถที่จะแบบกลบสีปากของเราได้แบบมิดเลยนะ คือแบบว่าติดทนเนาะ ขนาดแอร์แบบว่าทาแล้วไปกินไก่ย่างมาแล้วนะคะ มันก็ยังอยู่นะคะ ถือว่าโอเคเลยนะคะ ตัวเฉดสีนะคะ แอร์ว่าก็มีหลายเฉดดีนะคะ ให้เราแบบว่าสามารถเลือกที่ผสมได้นะคะ แต่อยากจะบอกคำอ่านนิดนึงว่าอยากให้ทำแบบว่าประมาณโทนสีแบบว่าพวกสีฟ้าสีน้ำเงินอะไรอย่างงี้นิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะได้เอามาแต่งแบบแฟนซีได้อะไรอย่างงี้ ยังไงก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบแล้วก็อยากจะลองมาเล่นแบบแอร์นะคะ สนุกมากเล่นทั้งวันผสมสีมั่วเลยนะคะ ก็จะได้สีที่ถูกใจออกมานะคะ ก็ไปซื้อกันได้ที่คามาช็อปนะคะ แท่งละ 159 บาทเท่านั้นเองนะคะ ก็วันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ
Uh-huh. Ziggy X. I got one more problem with you, girl. Hey. Uh-huh. Ziggy X. I got one more problem with you, girl. Hey.